มีหยังอีก
เอาก็ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำตั่วได้หยังกินหยัง
กินหยังเจ้าน่ะได้ยินว่าฝนตกปลาดุกออกหลายบ่
แม่นมันต้องเลยดอกม่วนมันเป็นหยังแล้งอยู่
แม่นบ่ว่าปลาดุกเบิดมาแต่ไสเนาะอันนี้ก็ปลาดุก
อันนี้ก็ปลาดุกครับ
ปลาดุกย่างเจอปลาดุกอบ
อันนี้ก็ปลาดุกคนละร้าน
เออมาเจอหมกปลาดุกอีกเนี่ย
อันนี้ปลาดุกอบโอ่ง
เออ
เจ้า
อันนี้ก็บ่แม่นปลาดุกนะส้มปลาดุกติเนี่ยอืมส้มปลาดุกว่ะ
ใช่ของเจ้า
หือ
ใช่ของเจ้านี่บ่
อืม
อืมที่มันนะ
ไม่หยังอะ
อืมแซ่บบ่ล่ะ
อืมคันมีน้ำซดน้ำเหรอผู้ใดแค้นมาซดน้ำเด้อซดน้ำบ่
น้ำหยัง
ทำซุป
ก็ไม่แห้ง
มันมันมันย่างมันก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่นะ
ปลาดุกพี่น้องลงทางจริงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพี่หอย
มาพี่กินข้าวเจ้าคนนี้เอาคำเดียว
นะครับนี่ครับ
นี่ก่อน อ่าเอ้ยนี่ยังก่อนโอ้ขึ้นหลายแต่ว่าขึ้นหลายไปแล้วตักออกก่อน
ก็ถอดมาอันหนึ่งเนาะอันเดียวเนาะ
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ซดน้ำบ่ ซดน้ำเด้อพี่ต้องซดน้ำซุปเด้อ
นี่ตึม
ฮะ
นี่ตึม
มันคนละอย่างกันของผีมันคนละอย่างกัน
เขาหยังเขาเอิ้นเขาหยังน่ะ
ข้าวหมกไก่
ของของอิสลามบ่
อิสลาม
มันแซ่บอยู่บ่ต้อง
เจ้า คือมักเป็นคนอิสลามว่าเจ้า
มันรสชาติเป็นไดแม่น
อันไหนเจ้าก็
ก็คล้ายๆข้าวมันไก่เลยแต่ว่า
บ่
เจ้าคือมักข้าวหมกไก่ปะ
ก๊อบยำเจ้ามาก๊อบ
ครับพี่
จำคำเดียวเด้ออืมเผ็ดบ่ต้มเลือดหมู
อืม
แซ่บแล้วมั้งบ่ต้องปรุงหรอก อืม พอดีบ่ต้องปรุงปลาสิบบาทได้สามตอน เพิ่มปลาสิบบาทแต่มันได้สามตอน
มันเขา
มามา
นี่ครับพี่ มามาสอดส่องอะไรเนี่ย
มามา
ว่าเออสั่งสอนบาต้องเท่าไหร่
มาเลย
อืม
ปลาดุกยังปลาข้อ
พอพอพอไก่กับมี
อ่ะเดี๋ยวลอง
มันท่าด่วนแล้วนะ ไปทาจองคิวถาเลย
ของดิบไม่ได้เลยเนี่ยจะพอของดิบแค่ทีเลยขายไม่ได้เลย เออส้มเนียมขายไม่ได้บ่
ฮะ
ส้มหมูขายไม่ได้บ่ข้างหลัง
เป็นยัง
ก็เห็นเขาขายอยู่
เขาไปขายอย่างน่าอย่างน่าจะแตก
ทำสุกได้
แต่พนักงานแต่พนักงานออกไปกินก้อยข้างนอก
อืมมันกัดกันเนาะยอมเลย
บ่มันก็บ่สมควรเฮ็ดขายดอกถูกต้องแล้วล่ะอย่ามาเขาคิดแต่กับกับเป็นเพราะตัวเขาเอง เขาเลือกที่ออกไปกินเองอร่อยไหมครับ ได้อยู่เนาะ
แซ่บเลย
นี่ห้าสิบนี่สี่สิบ
มา
ไข่เขาเนาะ
ไม่ได้เขาเอามา
ก็อะไร
ตั้งแต่วันนี้มันแถมนี่มา
อืม
น้ำจิ้ม
ครั้งที่เราพี่แบบไม่ได้
ไม่ได้ ตัวนี้มั้งตัวตัวนี้มั้ง
น้ำจิ้ม
อืมคนละร้าน
บอก
ทำตั้งหากบ่
อืมกลับอยู่ป่ะพริกอะ
มันเป็นจั่งใด
คือที่พี่ไก่ที่มา production เขาเขาออกมายืนรอใช่ไหม
อ่ะปลา
เออ
แต่ไปถ้าไปกินกุ้ง ไปกินหมึกเนี่ย คุ้มอยู่
พี่ต้องผมพี่ต้องพี่ต้องกิน
อืมพี่ต้องคุ้ม
กินแล้วกับเพื่อคนอยู่บ้านต่อห่อไปต้มมาม่าดีบ่
ดี
เออ ประหยัดโลกร้อนถ้วยก็ไปล้างแล้วก็ไปใช้ต่อบ่ต้องใช้อย่างอื่น ประหยัดธรรมชาติ
ประหยัดธรรมชาติ
ประหยัดสิ่งแวดล้อม
ประหยัดธรรมชาติมันไปประมาณไหนวะ
จบข่าวแล้วไปแยกย้ายขอบคุณที่ติดตามครับ มากดไลค์ให้เรานะเราบ่มีผู้ติดตามโดนแล้วพ่อใหญ่แบนน่ะสงสารเราพี่น้อง คนก็รอหน้าตาก็ดี แต่ว่าหาหาคนติดตามก็บ่มี
นะ
โอ
อีหลีครับพี่น้อง
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ